หากพูดถึงรัสเซล โครว์นักแสดงรุ่นใหญ่ชาวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ภาพจำของแฟนหนังหลายๆ คนคงหนีไม่พ้นกับบทบาทที่มักจะมาพร้อมกับคาแรคเตอร์ดราม่าซีเรียสหรือบทบาทเข้มๆ ที่เต็มไปด้วยความดุดัน BT BUZZ Inside พาไปพบกับเรื่องราวชีวิตและบทบาทอันหลากหลายของนักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์ที่ไม่ได้มีดีแค่บทบาทจอมหัวร้อน รัสเซล เอราโครเติบโตมาในครอบครัวที่มีความเกี่ยวพันกับวงการบันเทิงทั้งทางตรงและทางอ้อม สแตน วีมส์ ปู่ของเขาคือช่างภาพของรัฐบาลนิวซีแลนด์ ผู้มีหน้าที่บันทึกภาพในสงครามโลกครั้งที่2 และโจเซลีน อีวอน แม่ของเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารในกองถ่ายทำให้เขาคุ้นเคยกับบรรยากาศในกองถ่ายมาตั้งแต่เด็กๆ ส่วนพ่อของเขา จอห์น อเล็กซานเดอร์ โครมีอาชีพเป็นผู้บริหารโรงแรมเมื่อตอนที่โครอายุครบ 4 ขวบ ครอบครัวพาเขาย้ายบ้านจากนิวซีแลนด์ไปอยู่ที่เมืองซิดนีย์ ออสเตรเลีย ในวัย 6 ขวบ เริ่มต้นเข้าสู่เส้นทางการแสดงด้วยการรับบทตัวประกอบเล็กๆ ในซีรีส์สายลับ Spy Force ที่มีพ่อทูนหัวของแม่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ แต่ในเวลานั้นสิ่งที่โครในวัยมัธยมสนใจมากที่สุดก็คือ การเป็นนักกีฬารักบี้แต่โชคชะตาพลิกผันเมื่อตอนอายุ 10 ขวบ โครประสบอุบัติเหตุขณะเล่นรักบี้ จนทำให้แผงฟันหน้าของเขาหักทั้งหมด จนทำให้เขาเริ่มเบนเข็มเข้าสู่วงการบันเทิง ช่วงทศวรรษ 1980 โครในช่วงวัยรุ่นย้ายกลับมาที่นิวซีแลนด์อีกครั้ง และได้เข้าเรียนในโรงเรียนสอนศิลปะการแสดง ที่นั่นเขารวมตัวกับเพื่อนๆ ก่อตั้งวงดนตรีร็อกนามว่า Russ Le Rock และปล่อยซิงเกิลแรกออกมาชื่อว่า I Want to Be Like Marlon Brando
And people say I'm crazy, but I don't know. Just wanna be like Marlon, Marlon Brando.
โครย้ายกลับไปอยู่ออสเตรเลียอีกครั้งในวัย 21 ปี และได้เข้าเรียนในสถาบันสอนการแสดงที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย ที่ทำให้เขามีโอกาสแสดงละครเวทีหลายเรื่อง แต่สุดท้ายด้วยความชอบในทางปฏิบัติมากกว่า เขาจึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียน เพื่อออกมาตามหาความฝันในการเป็นนักแสดง โครเริ่มมีผลงานการแสดงบนจอภาพยนตร์ครั้งแรก ด้วยการรับบทสมทบเล็กๆ ในหนังสงครามของออสเตรเลีย Blood Oath หรือ Prisoners of the Sun และรับบทนำครั้งแรกในหนังโรแมนติก The Crossing ในปี 1990 ที่ผู้กำกับตัดสินใจออกเงินค่าซ่อมแซมฟันหน้าของเขาให้ทั้งหมด โครเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นจากการรับบทนาย Romper Stomper ที่ทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากเวที Australian Film Institute Awards และรับบทเกย์ที่มีพ่อป่วยหนักใน The Sum of Us
I don't want to live in a world that just begins and ends with being gay.
ชื่อเสียงของเขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจนทำให้เขาได้ร่วมแสดงในฮอลลีวูด โครได้รับบทประกบกับนักแสดงดังๆหลายคนทั้งชาลอนสโตนในหนังคาวบอย The Quick and the Dead และรับบทประกบเดนเซลวอชิงตันในหนังไซไฟ Virtuosity และอีกบทบาทที่ได้รับคำชื่นชมก็คือการรับบทเป็นตำรวจเลือดเดือดในหนังฟิล์มนัว LA Confidential ที่ได้รับคำชมล้นหลามและได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 9 สาขา
I have this under control. Put the weapon down. Is the girl?
ช่วงปี 2000 ถือเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนชีวิตของโคร เขาได้มีโอกาสเข้าชิงรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครั้งแรก จากการรับบทนำในหนัง The Insider ที่เขาลงทุนเพิ่มน้ำหนัก 16 กิโลกรัม ย้อมผม 7 ครั้ง จนได้รับคำชื่นชมในการรับบทที่สมจริง และแน่นอนว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็คงหนีไม่พ้นการรับบทเป็นแม่ทัพแม็กซิมัส ผู้ถูกบีบบังคับให้กลายมาเป็นนักสู้ด้วยความแค้นในหนัง Gladiator แต่เดิมบทนี้เคยเกือบจะได้เมลกิบสัน แอนโตนิโอ แบนเดรัส และฮิวจ์แจ็คแมนมารับบท จนสุดท้ายโครก็ได้รับบทนี้ไปครอง เขาต้องทำการลดน้ำหนัก แถมระหว่างถ่ายทำเขายังเคยตกจากหลังม้าจนเจ็บตัว แต่เขาก็ยังคงสามารถถ่ายทอดพลังแอคชั่นและดราม่าได้อย่างเข้าถึง ตัวหนังคว้ารางวัลออสการ์ 5 รางวัล โดยหนึ่งในนั้นคือรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตัวแรกของเขา
Thank the Academy for something <laughs> which is pretty surprising and dedicated to two men who still.
หลังจากคว้ารางวัลออสการ์ โครก็ยังมีผลงานการแสดงอันยอดเยี่ยมออกมาอีกเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น การพลิกบทบาทดุๆมารับบทดราม่าอารมณ์ซับซ้อนใน A Beautiful Mind จนทำให้เขาได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาเดิมอีกครั้ง และยังมีผลงานการแสดงในบทบาทอื่นๆอีกมากมาย ที่มีทั้งบทร้าย โรคจิต บทดราม่า หรือแม้แต่บทบาทตลกๆ โครเคยให้สัมภาษณ์ว่าแม้ตัวเขาเองจะขึ้นชื่อเรื่องการรับบทแนวดุ นักเลง ดิบเถื่อน คลั่งแค้น แต่บทบาทต่างๆ ที่เขาตัดสินใจรับแสดง มักเป็นบทบาทที่ไม่ซ้ำทางกัน เขาจะปฏิเสธบทที่เคยแสดงไปแล้ว หรือทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยกับบทบาทอื่นที่เขาเคยรับแสดง การรับบทดุดันของเขา จึงเป็นเรื่องของสัญชาตญาณภายใน ที่ทำให้เขาต้องการรับบทบาทใหม่ๆ ที่หลากหลายและท้าทาย และทำให้บทบาทดุๆของเขามีมิติอันซับซ้อนน่าสนใจ นอกจากชื่อเสียงในด้านการแสดงบทดุตลอดเวลาในวงการ เขาเองก็เคยมีข่าวทะเลาะวิวาทหลายครั้ง จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นนักแสดงที่หัวร้อนในชีวิตจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขายอมรับมาโดยตลอด ครั้งหนึ่ง เขาเคยถูกจับกุมในปี 2005 หลังจากก่อเหตุขว้างโทรศัพท์ใส่พนักงานของโรงแรมเมอร์เซอร์ในนิวยอร์กจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เนื่องจากไม่พอใจที่ไม่สามารถโทรศัพท์ไปออสเตรเลียได้ทำให้โครถูกจับกุมและต้องชดใช้ค่าเสียหาย ด้านชีวิตส่วนตัวโครแต่งงานกับนักแสดง นักร้อง และนักแต่งเพลงชาวออสเตรเลียแดเนียล สเปนเซอร์ที่พบรักกันในกองถ่าย The Crossing ทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆมาโดยตลอด ช่วงหนึ่ง โครเคยคบหากับนักแสดงหญิงเมกไรอันอยู่ช่วงสั้นๆ ก่อนที่เขาและสเปนเซอร์จะเข้าพิธีแต่งงานแบบส่วนตัวที่จัดขึ้นในไร่ปศุสัตว์เมื่อปี 2003 ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน 2 คนได้แก่ชาลส์และเทนนิสันก่อนที่จะหย่าร้างกันในปี 2018 ปัจจุบันเขาย้ายไปอาศัยอยู่ในฟาร์มปศุสัตว์ขนาด 2,500 ไร่ ในนานาเกลน หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในเขตชนบทของรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย และปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของร่วมสโมสรทีมรักบี้ South Sydney Rabbitohs ที่เข้าร่วมการแข่งขันใน National Rugby League ในปี 2006 ย้อนกลับไปในปี 2021 โครได้จุดกระแสไวรัลในเมืองไทยช่วงโรคระบาด หลังจากที่เขาได้เดินทางมาถ่ายทำหนังตลกสงคราม The Greatest Beer Run Ever ที่จังหวัดภูเก็ต เขาได้ออกตระเวนท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน และบันทึกสภาพแวดล้อมแบบไทยๆ ทั้งสายไฟระโยงระยาง ศาลเจ้า เสาไฟกินรี ลงในโซเชียลมีเดียของเขาเอง จนทำให้โครช่วงนั้นกลายเป็นทูตท่องเที่ยวขวัญใจคนไทย และในปีนี้เราจะได้เห็นบทบาทอันหลากหลายของโคร ทั้งการกลับมารับบทบาทหลวงปราบผีอีกครั้งในหนัง The Exorcism หรือบทนิโคไลคาวินอฟ พ่อของเครเวนในหนังจักรวาลสไปเดอร์แมนของโซนี่ Kraven the Hunter หลังจากคร่ำหวอดในฮอลลีวูดมายาวนานกว่า 3 ทศวรรษ โครในวัย 60 ปีเคยเปิดเผยเมื่อปี 2023 ว่า ด้วยวัยที่มากขึ้น เขากำลังเตรียมตัวที่จะเกษียณจากงานแสดงในเวลาอันใกล้นี้
All my wrinkles are earned, my grey hairs are all earned, and now I play characters with wrinkles and grey hair.
และนี่คือเรื่องราวของรัสเซล โครนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าอยากให้ BT BUZZ Inside เจาะลึกเรื่องราวในวงการบันเทิงเรื่องใด คอมเมนต์บอกเราที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BT BUZZ ไว้ด้วยนะครับ